สวัสดีครับผมโอชนะจนนะครับวันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปรับชมวัตถุมงคลของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับ วันนี้ที่ผมนำมาให้ชมเนี่ยจะเป็น ขุนแผนพญาปลาไหลเผือกของหลวงปู่นั่นเองนะครับ ลักษณะรูปทรงนะครับจะเป็น ขุนแผนนะครับรูปทรงเดียวกันกับขุนแผนพงพายกุมารหลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่เลยนะครับ ลักษณะเนี่ยเป็นพระพุทธรูปนะครับเป็นพระพุทธในซุ้มเรือนแก้วนะครับตามฉบับของพระขุนแผนนะครับ บริเวณฐานเนี่ยก็จะมี ฐานเป็นกีบัวรองรับนะครับแล้วก็มีอรหันตสาวกนะครับนั่งซ้ายขวา บริเวณด้านข้างนะครับมีตะกรุด คู่นะครับรายการนี้เนี่ยเป็นตะกรุดทองแดงแล้วก็มีการลงบอลนะครับเรียกได้ว่า ด้านหน้าเนี่ยทาสีผึ้งแล้วก็ทาบอลนะครับซึ่งเป็นบอลสูตรเดียวกันเลยกับที่ลงในขุนแผนผงพายกุมารของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่นั่นเอง นะครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นว่านต่างๆพวกกาฝาก มวลสารนะครับวัตถุมงคลต่างๆนะครับที่นำมารวมเรียกได้ว่า อะไรที่เป็นมงคลนะครับต่างๆนานาเนี่ยได้นำมารวมในขุนแผนรุ่นนี้เลยก็ว่าได้ไม่ว่าจะเป็นว่านร้อยแปดนะครับพวกลักซ้อนนะครับว่านดอกตะไคร้ว่านช้างผสมโขงพวกมะยมตายพาย นะครับ ลูกยอดสวาดว่านดอกทองใบลานนะครับแล้วก็สีผึ้งของครูบาอาจารย์ต่างๆว่าจะเป็นสีผึ้งหลวงปู่ทิมมหาไร่ สีผึ้งหลวงพ่อท่าวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับสีผึ้งของหลวงปู่พระมหาศิลาเอง นะครับ เรียกได้ว่าเป็น สีผึ้งของคณาจารย์นะครับ ทั่วประเทศเลยก็ว่าได้นะครับ ไปชมที่ด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังจะเป็น พญาปลาไหลเผือกนะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นพญาปลาไหลเผือก นะครับแล้วตรงกลางเนี่ยจะเป็น แป้งเจิมนะครับเป็นผงกรรมฐาน นั่นก็คือจะรวมเอามวลสารศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่พระมหาศิลานะครับเป็นเกศาเป็นขนเป็น ฟันนะครับเป็นเล็บนะครับเป็นผิวหนังของท่านนะครับ มารวมไว้นะครับแล้วก็นำมาเจิมทุกองค์นะครับ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นพญาปลาไหลเผือกนะครับ ด้านบนเนี่ยจะมีพระคาถานะมะอะอุนะครับ แล้วก็จะลงเป็นหัวใจของพญาปลาไหลเผือกนะครับ ซึ่งจะลงไว้ว่าวิเวสุเว อายาเวย ยะเสภุเสวะเสตะอะเสนะครับ ตะอะเสโตทิสัตโตปสิทธิเมนะครับ ซึ่งหลวงปู่บอกว่าขุนแผนรุ่นนี้เนี่ยนะครับ ทั้งดีทั้งคนนิยมทั้งค้าขายเจริญร่ำรวยนะครับ เป็นเมตตามหาเสน่ห์ เป็นพระที่ปลุกเสกในปีนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ราคายังไม่แพงนะครับ หลักร้อยนะครับ เป็นพระที่น่าเช่าหาบูชานะครับ ไว้ใช้ติดตัวนะครับ สำหรับสายขุนแผนสายเมตตามหาเสน่ห์เลยก็ว่าได้นะครับ มีความสวยงามมากนะครับ อีกหนึ่งรายการเนี่ยเป็นรายการที่หลายท่านนะครับถามมาแล้วก็ไม่ค่อยมีของมาสักเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือลูกอมนะครับหมีกินผึ้งนะครับ เป็นลูกอมชานหมาก แล้วก็มีการติดจีวร แล้วก็ติดเกศาของหลวงปู่นะครับ มีโค้ดมีการรันนัมเบอร์เรียบร้อยนะครับ มีโค้ดสอรอนะครับ อันนี้หมายเลขสามเจ็ดแปดห้าแล้วก็มีการปิดทองนะครับ ด้านในจะมีกิ่งนะครับ มีตะกรุดกิ่งเขย่าเนี่ยจะรู้สึกว่ามีกิ่งอยู่ด้านในเลยนะครับ ลูกอมรุ่นนี้เนี่ยทางวัดเนี่ยจัดสร้างเองนะครับ ก็ได้หลวงพี่นะครับพระภิกษุในวัดนะครับ ช่วยกันจัดสร้างไม่ว่าจะเป็นการนะครับตำการโขกเนื้อหามวลสารแล้วก็นำมาปั้นแล้วก็ฝังตะกรุดนะครับ เรียกได้ว่าเป็นวัตถุมงคลที่วัดได้จัดสร้างนะครับ ไม่ได้ผ่านโรงงานไม่ได้ผ่านนายทุนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นวัตถุมงคลเป็นลูกอมที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ มีมาให้ชมเพียงสองรายการนะครับ ส่วนรายการอื่นๆก็จะนำมาให้ชมในคลิปต่อๆไปนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านสามารถติดตามรับชมได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ